มาวันนี้เราจะมาเล่นกับฮีโร่ตัวนี้เลยครับผมเรวานอร์นะครับในเกม HoN นะครับผมจัดไปฮะโอเคก็
Those who suffer,
สำหรับฮีโร่หลายๆตัวนะครับผมที่
suffer.
เออช่างเถอะไอ้เหี้ยกูไปบนเนี่ยแหละจุดแป๊บดิตัดปวดขี้ว่ะ
เพื่อนๆที่ request เข้ามานะครับผมยังไม่ได้เล่นนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้
แป๊บนึง
ฮอตก็ได้นะครับโอเคก็ผมจะช่วงอันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมของช่วงวันหยุดสงกรานต์นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ไทยด้วยนะครับก็จะมาเล่นฮีโร่ตัวนี้นะฮะก็พรุ่งนี้วันที่15นะครับผมจะกลับพิษโลกแล้วนะครับผมก็นะประมาณนั้นนะผมแล้ววันที่16เนี่ยเป็นวันเกิดผมด้วยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ แบบว่าติดตามกันอยู่หรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถแบบว่ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดได้นะครับใน YouTube ก็ได้ครับผมหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวหรือว่าแฟนเพจอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคก็จัดไปแล้วกัน นะแล้วไม่เข้าใจว่าตอนนี้เขาจะพอทำไมครับใครปวดขี้แม่ใครเสียหรือยังไงนะฮะ โอเคครับผมก็จะมาดูฮีโร่นะครับสำหรับทีมรีเจนนะครับหรือว่าทีมเรานั่นเองก็จะมีไมดานะครับผมมีเดวันนอร์มิชชั่นแฮกนะครับมีเดวอลเลอร์นะฮะแล้วก็จะมีคารามิตี้นะครับผมส่วนทีมเขานะก็จะมีโททูเลอร์นะครับมีมังกี้คิงนะครับผมกันเลดนะครับแล้วก็ปาโลแล้วก็เพสเลดนะครับผมมาเกมนี้นี่ต้องพูดเลยว่าถ้าปล่อยเยอะๆไปนี่คือทีมเรานี้น่าจะชนะอยู่นะครับเพราะว่าทีมเขาไม่น่าจะมี carry นะครับมีแค่มังกี้คิงนะครับพอถูๆไถๆได้นะครับผมแต่ก็ต้องรอดูครับว่าเกมจะเป็นยังไง นะครับผมก็นะ
Stay out of my way, mortal.
เรวานอร์นี่ คือถ้าผมแบบว่า skill ไม่โดนหรืออะไรงี้อย่าว่านะ <laughs> คือผมเล่นไม่ค่อยถนัดเท่า ไหร่นะครับผมเล่นเป็นแค่บางตัวเท่านั้นแหละนะครับแบบว่า
I am being summoned.
แบบช่ำๆหน่อยอะไร ประมาณนั้นนะครับ
Stay out of my way, mortal.
โอเค แล้วก็มาครับดัน creep ฮะ
Pain is just the beginning.
มา pop creep นิดนึงครับผมนานๆทีนึกๆทำนะครับ
Those who suffer, suffer in ecstasy.
นานๆทีทำอะไรมันนึกๆทำไม่เข้าใจนะครับโอเคจัดไป เลโวนะครับอยู่เลนเรานะครับนะ
I am being summoned.
ก็ได้ครับก็ได้
ไอ้กลางหายวะ
กลางหายแล้วครับกูเห็นอยู่โจ้งๆเนี่ยกลางอ่ะว้าวมังกี้ร่างนี้ด้วยนะครับเท่นะครับผมชอบนะ
Pain is just the beginning. Those who suffer, suffer in ecstasy.
โอเคเดี๋ยวว่างๆเล่นมังกี้นะ มีฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับผมที่ต้องบอกไว้เลยว่าผมอาจจะไม่เล่นนะครับซึ่ง อันนี้ผมค่อนข้างจะชัวร์เลยนะครับผมนั่นก็คือเดโวนะครับมีคน
I am the king of demons.
request มานะครับมีเยอะ ด้วยนะครับผมแล้ว
Death is only the first pain you will suffer.
กูไม่ อยากเล่นนะครับฮีโร่ตัวนี้ คือมันมีไว้ฆ่ากูจะชัดเลยนะฮีโร่ตัวนี้อย่าให้กูเล่นเลยนะฮะ แบบเพื่อนเพื่อนที่แบบว่าเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเห็นกูเล่นแล้วแบบนะมึงอย่าเล่นอีกเลยนะเพื่อนอะไรประมาณ
It ends tonight.
<laughs> คือแบบโคตรกาก อ่ะ
I am being summoned.
แบบว่านะ คือแบบว่าจะเล่น
I sing of chaos and eternal night.
hook เนี่ย <coughs> คือแบบว่า ต้อง up 2-3 อะครับคือ up 1นี่แบบว่ากากเลยฮะ แบบว่ามีไว้ hook ลัดอะไรประมาณนั้นนะ
It ends tonight.
hook ลัดเผยไม่โดนด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยแม่นนะไม่แม่นเลยก็ว่าได้นะ
Abandon all hope, ye who challenge me.
ภาษาชาวบ้านก็ไปตัดแว่น เถอะเนาะเข้าใจ เวลาคลิป
Death is only the first pain you will suffer.
ไม่ได้เลยเฮ้ย ผมนี่เริ่มเซ็งนะเรียกว่าน้องเขาบอกว่าให้ up 2นำนะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมซึ่ง ก็
I am the king of demons.
เราจะทำตามคัมภีร์โบราณนะครับเขาเป็นตำนานที่กล่าวมา ความจริง up 2ก็โหดอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย skill damage นะ
I am being summoned.
เมื่อก่อนผมตอนยังเล่นไม่เป็นอ่ะก็ up 1นำแบบตอนแหลไง
I am the king of demons.
เด็กตอนแหล อยากจะเล่นลองเล่นแบบแหวกแนวไงสรุปไม่ work กาก โททูเลอร์นี่เอาเรื่องดีว่ะชอบ ตีจังเลย
Breach and clear.
ตีแจ้ฝ่าดงเพื่อไปเอาอ้าวแล้วครับเกิดการบัตรลัดเกิดขึ้นครับผม เลนบนได้นะครับแล้วก็โดนนะครับผม้
เอ ยโดนคีบไปหา
เอาโดนคลิปฆ่าด้วยนะครับแหม พูดเลยว่าดับอนาถนะครับตายอย่างนี้นี่รู้สึกแย่นะครับผม จะปาโดนไหมว่าเฮ้ยโอ้ยแม่งไม่ตายเฮ้ย ตีหน่อยตีหน่อยโอ้ไม่ได้ว่ะมันตอดจังเลยว่ะครับผมว่าสักวันมันจะต้องโดนนะครับโททูเลอร์เนี่ยนะ
กลางหายนะ
คือ late game มันนี่ตบนี่หัวแบบหัวสั่นเลยนะฮะ โอ้ยที่ผายจริงตีกูจริงเลยเนี่ยเดี๋ยวโมโหนะเดี๋ยวโมโหนะแบบว่าปากดีใส่อ้าวที่ผายแล้วครับผมเพื่อนฮะ
กลางเก็บตรงนี้
ว่าไงวะเนี่ย เอาตีดิเอาไม่ไหวก็ตายก็ต้องตายเอาเอาให้เพื่อนได้เอาไม่ได้ด้วยนะฮะ
บนหายบนหายหมดเลยบนหายหมด
ที่ผายอยู่ดีๆอยากจะคุมก็คุมให้เพื่อนอะแหมเว้ย เนี่ยเราจะซื้อ warp แล้วกันเราจะไม่เสียเวลาเวลนะครับผมไหนๆก็ตายแล้วนะฮะเราก็จะ warp ลงมา จัดไปครับกดโอเคอย่างน้อยก็ เสียเวลาเวลไปแป๊บนึงครับแล้วก็ตายนะฮะเสียได้ตายนะฮะ
กลางหายกลางหาย
ไอ้ห่าเอ้ยคลิปแม่งไม่ได้เลยครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับรู้สึกมึนๆเมาๆเล็กน้อย เอาไม่ได้
ให้กลางหายเฮ้ยหายจริงนะเนี่ยระวัง
กลางหายนะครับกลางหายรู้แล้วครับ โอเคนกยังไม่มีใครใช้นะผมเราก็ใช้เลยนะ เช้ามา โอเคตอนนี้ผมต้องใช้ความเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่จดใจจ่อนิดนึงนะครับเพราะว่ามันรัดคีไม่ค่อยได้นะครับผมเริ่มตึงๆนิดนึงแล้วนะฮะ มาแล้วนะ ของชิ้นแรกนี่ก็ขอออกเป็น Elder นะครับ Elder Parasite นี่ครับผม item แบบว่าชิ้นแบบว่าโพแดง อุ้ยนี่ไงครับผมเล่นเดโวนี่จะประมาณนี้เลยครับ <laughs> คือประมาณนี้เลยนะครับมาเผยยิ่งกว่านี้อีกนะฮะมุกร้อยโดนครั้งหนึ่งนะครับประมาณนั้น <laughs> ก็ประชาสัมพันธ์อะไรประมาณนั้นนะปลาขวานไม่เอาสิ ทุบไม่โดนแล้วอย่าปลาขวานอย่างนี้สิ โอเค <coughs> ก็ต้นเกมอย่าง
กลางหายกลาง
สวน
นี้แหละครับ
หายต้อม
ดิเพื่อนสวน
ฟาโลครับ
กลางมาบน
ดิสวน
มันโหดนะผมถ้าเล่นเป็นนี่โหดมากเลยนะ โอเคครับผมเลนบนนะครับเกิดการคิวเกิดขึ้นนะไมดาได้คิวไปเอ้ยไมดานี่เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากเลยนะครับชอบเล่นอยู่นะฮะ
ศัตรูหายไป
ตัวต่อไปที่อัดนี่ก็รอว่างๆนะครับผมหลังจากซัมเมอร์หรือวันหยุดต่อไปอะไรประมาณนั้นนะฮะก็คงจะเป็นกันเบดนะครับผมอยากอัดกันเบดมากเลยนะครับผมกันเบดนะ
ศัตรูหายไป
กันเบดไอตัวยิงปืนนะครับกันเบดนั่นแหละชอบมากเลยนะครับผมก็ว่างๆจะลองเล่นให้ดูกันแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะชอบนะครับผม โอเค สำหรับเรวานอร์เนี่ยผมออกเป็น
ฮัลโหลอยู่นี่
ดอนวิงเกอร์นะครับหรือว่าดาบสามสีนั่นเองผมไม่ถนัดออกเป็นฟอร์บุ๊กเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่รู้ดิผมชอบอะไรที่มันคล่องตัวแบบขี้คล่องอะไรเงี้ยชอบนะวิ่งเร็ว
นกนะ
ตีเนิร์ดอะไรเงี้ยชอบจ้าเอาล่อแล้วครับ ไม่ต้องครับไม่ต้องง้างครับเดโวเรารู้เจตนาคุณนะครับแหมยืนแหลมมาขนาดนี้นะครับผม แม่นางแม่นางเอาแล้วครับผมเลนกลางว่าไงครับออกกดเฮดไปแล้วครับอดนะฮะหรือเปล่าเอ่ย อดหรือเปล่าครับโอ้มังกี้คิงตามไม่ได้นะครับแหมตามเฮดได้ก็เวอร์เลยครับใช่ไหม ใช่แล้วได้คิวหนึ่งตัวแล้วนะครับผมดีใจจังอ่ะ ดีใจจริงเลยเพื่อนเอ้าอดคีปไอ้ห่า
ไปวิ่งมาอยู่ รอไว้รอไว้รอไว้
จัดไปครับผมต้นไม้ กิ่งสุดท้ายแฟนสวยนะครับ ป๊าบโอเคได้รองเท้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรอ item
อุ้ย
เอาเลยครับผมยังไงดีครับเลนกลางครับโอ้ไม่หิวนะครับ เฮ้ยผมว่านะไม่ดาร์ดออน skill ไม่มีเอาแล้วครับผมตายแน่นอนนะเมื่อกี้คิงครับไม่รอดนะ อย่ามัวบ่นนะผมเดี๋ยวตายนะครับผมแบบว่าชอบอยู่ในเลนแล้วตายแบบว่าดูเลนอื่นเพลินอะไรเงี้ยฮะเพลินตายเลยนะอ้าวตายได้ไงวะ
ระวัง ศัตรูหายไป
แล้วมันรู้สึกว่าเมื่อกี้ฟาโรจะปาขี้มูกมานะครับแล้วก็โดน ตายหาเลยครับผมเขาบอกว่าจิตสัมผัสนะฮะ ฟาโรนี่เขามาแรงไว้ตอนนี้รู้สึกเสียงแหบๆแปลกๆนะครับไม่รู้เป็นไร <coughs> จัดไป มาใครว่าสีเขียวไอ้เฮียโลโอ้ยโดน เดี๋ยวนะโอ้ยแม่งมันออกขวดด้วยเหรอครับแหม แย่เลยอย่างงี้ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยถ้าขวดนี่มันมาเติมน้ำตรงนี้ได้นะโคตรโกงเลยนะฮะ
โดนล่าว่ะตัดดิ
แบบกูจะอยู่ในน้ำทั้งเกมอะครับ นั่งกดขวดนะครับหลอกเล่น ก็จะเวอร์ไปเนาะ อุ้ยเฮียมันเอาจริงว่ะโอ้ยกูมอบแล้วอ่ะ กูมอบแล้วไอ้เฮียทอนกูด้วย
เดี๋ยวบอมมันนำกูน่ะ
อ๋อไอ้เฮียอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
ลงไปหมดเลย
อ้าว สรุปกูรอดใช่ไหม สรุปนี่กูรอดใช่ไหม
ตรงนั้นเจอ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 
อุ้ยเจอดิเออเจอดิจบดิเออพี่อะมอบดิ <laughs> กูตอนแรกกูจะมอบอยู่แล้วแต่อ้าว damage มันไม่พอหรืออะไรไม่ทราบไม่เข้าใจนะครับแต่ว่านะ ไหนๆกูก็ตายแล้วนะครับผมไปเฮียล่าง4ตัวครับเบาๆไปนะฮะไมดัสกูบอกว่า เริ่มตึงแล้วนะครับ warp มา กูไม่น่า warp มาเลยเนาะว่าไหม เฮ้ยวิ่งมาแบบนี้มึง วิ่งมาแบบนี้มึงกูหลบเข้าบ้านไอ้สัตว์กูหลบเข้าบ้านเหวงครับเหวงครับเหวงครับเหวงเข้ามาในบ้านเขาแล้วแบบไม่ได้ตี
ในมิตติ้งของคนขอจีน
<coughs> โอ้ยรู้สึกว่าเสียงแหบมากเลยครับเดี๋ยวกินน้ำแป๊บหนึ่ง
มานะ
โอเคมาละ
เฮ้ยล่างสี่ล่างห้าลงมาเลยดิเพื่อน
ล่าง 4ล่าง5นะครับโอ้โหนะ
ล่างน่าจะสองอ่ะพวกล่างจะสาม
แต่ก็เยอะจริงนะครับประมาณ 4 ตัวได้เพราะว่าข้างบนมีตัวนึงนะครับให้เดาๆไว้นะครับผมก็
กลางแล้วเหรอ
ป๊าบ7นาทีผ่านครับตอนนี้สกอร์ก็7 เท่านะครับผม
เออโอเคขึ้นบน
<coughs> ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะสกอร์ผมนี่โคตรกากเลยนะ1-2-0นะครับ เบาๆนะครับผมใครแบบว่าจะซื้อหวยอะไรอย่างงี้ก็เลขนี้เลยจัดลองจัดนะครับ
หายหมดแล้วเว้ย อะไร
ถ้าถูกก็มาแบ่งๆกันบ้างนะเอาโดนแล้ว เอาเชี่ยมึงอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย
โอ้ผมเซ็งมากอ่ะเอ้ยตีดิเอาอดดิเอาไอสัตว์เอาจะได้ตีอีกทีเท่านั้นไอห่าเฮ้ยอะไรวะ โอ้ยกูวิ่งเร็วกว่าเข้าใจว่าเดี๋ยวเดโวนะมึง เดี๋ยว มึงหยุดเดินทำไมครับหยุดเดินทำไมไม่เข้าใจ <laughs> เฮ้ยถ้าเมื่อกี้มันไม่หยุดนี่มันอาจจะไม่ตายก็ได้นะผมอาจจะ skill หนึ่งว่าวก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นบุญของกูไปแล้วกันนะครับเดี๋ยว ซื้อนี่มานะครับเล็กเท่าไหร่เอ่ยเล็กประมาณ300นะครับ200นะครับผมโอเคก็ตี creep แถวนี้ไปเดี๋ยวก็ได้แล้วฮะ
I am being summoned.
อ้าวตรงนี้ creep กูหายหมดอ๋อมีคนตีให้นะครับโอ้โหใจดีสุดๆนะ
Pain is just the beginning.
ครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อพวกยามานาด้วยดีกว่าครับเวลาเหลือเฟือครับผมอย่าเพิ่งไปรีบนะ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับผม นี่ตีมาฮะตีมาเรวานอร์นี่เป็นฮีโร่ carry ที่ค่อนข้างโหดนะครับถ้าเล่นแบบว่าถ้ามันเกิดอะพูดง่ายๆนะครับ คือแบบว่ามันตีแรงมากแล้วมันยิ่งตียิ่งวิ่งเร็วอะเข้าใจป่ะ <laughs> มันโคตรน่ากลัวเลย โอ้ตอนนี้ได้เอลเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ของก็ได้อยู่นะตอนนี้ของเร็วอยู่แต่ว่าข้างบนแม่งเละแล้วนะโดนกัน5คนนะครับผมไม่ต้องไปแล้วครับตังไม่มีซื้อ warp ครับผม
วิ่ง
จบเลยนะฮะ
แม่งมาสี่เยอะ
อ้าวมา4ครับนึกว่ามา5อ๋อมีกลาง1ครับผม เฮ้ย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 ตีคีย์โบยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ซื้อมานะ2อันแล้ว
Suffer,
โอเค
suffer in ecstasy.
เอ้ยอ๋อนี่เดโวของเดโวก็ดันป้อมนะเท่าที่ดันได้นะครับเราไม่เร่งไม่รีบเท่าไหร่นะฮะตีไปฮะตีไปน่าจะได้ด้วยนะครับผม
Awake,
ตีไปฮะไม่เร่งไม่รีบแต่ป้อมอย่าเพิ่งตีกูเท่านั้นพอ คำว่าแชร์ป้อมไม่มีคำว่าแชร์ป้อมไม่มี
I am the king of demons.
เอาของมาเลยแล้วกันครับ ความจริงซื้อเลือดมาได้ก็ดีนะแต่ไม่ทันแล้วปล่อยมันนะ ป่าวิ่งเล่นนะวิ่งเล่นในป่านะตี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 จะพูดอะไรว่าตี creep ในป่าเล่นแล้วกันนะครับผมได้เอลเดอร์มาก็จะตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะดูดเลือดเล็กน้อยนะ
เป็นตัวดันป้อมมาปลาเราดันบ้างเด
ก็เก็บไว้ใช้
เอาว่าไงดี
นะครับผมมันก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์อยู่นะเพราะว่ายิ่งตีก็ยิ่งวิ่งเร็วใช่ไหมแล้วก็ยิ่งตีก็ยิ่งดูดเลือดอะมันโกงไหมล่ะ สำหรับตัวนี้นี่ผมค่อนข้างมองว่าเอลเดอร์นี่ก็ค่อนข้างเหมาะนะ โหดดี สรุปเนี่ยกูซื้อ mana มาแต่ที่กูต้องใช้จริงๆคือเลือดเว้ย โคตรเจ๋งเลย นะครับเลือดเหลือที่กระจึงหมอยเนี่ยฮะ เฮ้ยขอดูหน่อยดิ อ้าวไอ้หานี่ล่อไปแล้วนะฮะแหมรูนปลอมก็เอาใช่ไหม เดี๋ยวรู้สึกร่างจะหายอย่าบอกนะว่า นายจะวิ่งมาหาข้าไม่เอานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฮกแล้วขอยาแดงได้ไหมอ่ะ
Stay out of my way,
เฮ้ย กูมาช่วยอยู่เว้ยเพื่อนแป๊บนึง
ได้ไหมอ่ะได้ไหมโอ้ยขอบคุณมากครับ น่ารักนะครับผม โอเคฮะเราจะได้มาบวกกันหน่อยแล้วครับผมเอาแล้วครับโอ้แดกเข้าไปแล้วเดโว
มาตี้
ใครว่าเดโวกากครับโอ้ไม่ใช่เล่นครับผมเดโวเรานะฮะจัดไปแล้วโอ้ทีมเขาจะเอาต่อด้วยนะมังกี้คิงครับ
คิดว่าหลายรอบแล้วกูเอ้ย
MK ซุกี้ครับมาแล้วครับผม โอ้โห skill ไปแล้วครับสุดยอดเอาเสือกโดนนะฮะโอ้โหตีสิครับตี
เอาไอ้เหี้ย
ตีดิครับตีสิครับวิ่งไล่สิครับแบบนี้ไล่สิครับยันบ้านครับ
โง่มึงเถอะ
เหี้ยก็ลบไอ้สัส
ผม ตีดิตีอ้าวเชี่ยสิครับอ้าวชิบหายสิครับเพื่อนโอ้โหเวน
บักหำ
เย็ดเป็ดมากนะฮะโอ้โห ผมนี่เซ็งเลยนะเจออย่างนี้นะ โอ้โหโอ้โหฟาโลนี่สเต็ปมาปัญญาเกิดมากนะครับผมเอาแล้วฮะต้องมอบแล้วฟาโลครับเอาแล้วยังไงดีครับเพสเลตพึ่งมาแล้วครับเอายี่นี่เลือดเต็มมายังไงครับอ๋อมันตายไปแล้วนะครับผมเอายังไงดีครับมังกี้คิงบอกว่า
กูจะดึงมาไอ้ตอนหลบ
combo หนึ่งดอกครับตายไปแล้วนะครับผมไมดัสยังงงยังทื่ออยู่นะตอนนี้รอ warp ลงอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ยังไงดีฮะอ้าวจะหิวไหมครับจะหิวไหมครับกู
This place will burn,
warp ลงนะไม่สนใจนะครับ
and its light will wane.
ขอออกของสเต็งหน่อยแล้วกันนะครับเลือดจะได้เยอะๆนะครับไปครับไป
Then darkness will reign once more.
อุ้ยเชี่ยสิครับแหม
Stay out of my way, mortal.
ถ้าโดนนี่มึงตายนะครับพูดเลย
I am being summoned.
ใครมาเนี่ยไอ้เลอร์ทอทูเลอร์นะครับได้นะครับถอยมานะ ฮะ
Those who suffer, suffer.
ตอนนี้ก็ score kill ก็น่าเกลียดนิดนึงนะครับผม2-3-1นะครับมาสุดยอดจริง
ใจจริง
นะถ้า1-2-3นี่จะไม่เอาดีกว่า ต้องแบบ
Pain is just the beginning.
3-2-1 ต้อง3-2-1ไม่ใช่2-3-1ไม่เอาเว้ย
I am the king of demons.
เข้าใจเปล่าถ้าจะเลขสวยก็เรียงดีๆหน่อย เกิดอะไรขึ้นครับมังกี้เป็นไรฮะมังกี้จะออกโตเหรอครับนั่นอ๋อจริงอ่ะ
Challenge me.
โอ้ถ้าออกนี่ไม่ค่อยคุ้มเลยนะเพราะว่า skill single target หรือว่า skill ล็อกเป้าหมายนี่เราน้อยมาก
Awake, arise, or be forever fallen.
รู้สึกว่ากูยิ่ง cast ยิ่งอัดนี่ กูจะเริ่มเป็นนักวิชาการแล้วเนาะแบบว่าเริ่มพูด
I am being summoned.
ดันกลางอะไรกูช่วยอยู่เฮ้ย
ที่อะไรแม่งนะ ถ้าเพื่อนๆชอบอะไรอย่างงี้ก็หรือไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมไม่อยากให้เพื่อนๆแบบว่าดูแบบสบายๆนะครับไม่อยากให้เครียดตามผมอะไรประมาณนี้นะเอาโดนแล้วครับอ้าวกูไม่ช่วยครับมาช่วยทำไมอ่ะไอ้นี่เนี่ยล่อสิครับเอาจะไปล่อเพื่อนกูเหรอครับตีดิตีตีดิกูได้คิวครับอ้าวไอเลอร์ครับไอเลอร์เอาเลอร์อีกแล้วเหรอครับปล่อยมันนะ
Those who suffer, suffer in The king of
ปล่อยมันแล้วกันนะกูไล่แล้วครับไล่เดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนเป็นรองเท้ามานาจะได้ใช้ skill ได้นะครับผมโอเคใช้ skill ได้นะฮะ จะ ถึงมาวะ
Stay out of my way.
อ้าวมังกี้ครับโอ้มังกี้เก็บหมดหรือเปล่าครับ
เฮ้ยมังกี้ โอ้
เอาไอ้เชี่ยโดนร่างปลอมโถ จบเลยชีวิตอ้าว
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาดิเอาดิสัตว์เอาว่ะเอาสิสัตว์เอาดิ <laughs> ตายเลย โอ้ berserk ไม่ทันนะครับมันยัง cooldown อยู่นะ
มังกี้
ที่ตาย
ครับแย่
แม่งโคตรแสบ
ปะไม่ตายอีกไอ้สัส
แย่นะครับพรุ่งนี้มึงจะกลับยังไงครับเคว้งครับเคว้งไอ้นี่เคว้ง เคว้งครับเอายังจะสู้เขาอีกนะครับ โอ้โหน่าไม่อายนะครับอ้าวเอ้ยแฮกมันตายได้ไงวะ ไว้วิตายไว้กรี๊ดเลยนะครับ การบวกกันที่งงมากนะครับผมยังงงเลยนะฮะเอาแล้วครับยังไงดีครับอ้าวคารามิตี้บอกว่ากูจะสู้ครับสู้จนวินาทีสุดท้ายนะครับอ้าวกู warp ลงสิครับรออะไรครับปรับรองเท้าเป็น strength ก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมลุยเลยครับผม
Are my prey.
โอเค
เอามันเอามันเอามัน
เอามันนะครับแหม
I am being
ทะลึ่งอย่างเลยนะครับเนี่ย
chaos and eternal.
<laughs> ไม่รู้จะเล่นมุกอะไรนะครับความจริงผมไม่ได้เล่นมุกอยู่แล้วนะครับนะ
The king of demons.
ไม่มีมุกนะครับผม นี่ มาผมต้องบวกแล้วแหละ โอเคแม่งล่อแล้วครับแม่งล่อแล้วนะครับมังกี้คิงคนเดียวเหรอครับ
Those who suffer, suffer.
มึงเสร็จกูแน่ๆครับผมมึงไม่รอดแน่ๆครับมาผมนี่หมายปองไว้อ้าวชิบหายแล้วครับแดกสิครับแดกกูตีเพิ่มเลือดนิดนึง ตีเพิ่มเลือดอ้าวมึงลาดกูเหรอโอ้ยโอ้โห
คนที่อะไรโคตรแสบเลย
ผมนี่เซ็งเลยครับคือกูเกือบจะได้แล้วนะครับแม่มาลาดกูนะครับไอ้เย็ดเป็ดนะฮะมา สกอร์นะครับ454นะครับ โคตรจะน่ารักเลยนะครับ ป๊าบเย่ ป๊าบเป็นการล่างนะครับผมยอดเยี่ยมนะผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้โหดนะครับตอนนี้โหดมากเลยนะ เฮียคาราแม่งจัดไป10แล้วนะเบาๆนะผมก็17นะ โหดสัตว์เลยนะครับผมตังติดโอ้โห32นะ ครับชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ
It is better to reign in hell
อยู่บ้านตีพุงสบายนะครับผมไอเทมชิ้นต่อไป
than serve in heaven.
บนบนครับ
ผมจะออกเป็น Wind Walk นะครับ
I
ละฮะ
am the king of demons.
รู้สึกว่าผมเนี่ยเข้าได้นะครับแต่ออกไม่ได้นะก็เอา Wind Walk ออกเอามาออกแล้วกันงงพูดงงนะ
Just the beginning. I
ป่ะ
am the king of demons.
ก็งี้แหละเห็นป่ะผมเล่นแล้วมันก็เป็นอย่างงี้ไงเห็นป่ะผมก็แบบไม่อยากจะเล่นอะไรอย่างงี้อยากเล่นตัวที่แบบว่าฝึกมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
Pain is just the beginning.
ยิ่งเดโวเนี่ยอย่าคุยกับกูเลยนะฮะ
I am the king of demons.
จัดไปนะโอ้กันเลดจะออกโล่บล็อกเหรอครับนั่นของก็มันจะช้านะโอทูเลอร์คาถาฟ้าเหรอเอ้ยใช่ป่าวะ คาถาฟ้าใช่ ครับ
Pain is just the beginning.
คาถาฟ้าโซทูเลอร์
จะแลกหรือจะกัน
โซทูเลอร์ก็น่าเล่นนะเป็น ฮีโร่ตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับกูบอกว่าน่าเล่นทุกตัวแหละนะฮะ
Those who suffer, suffer in ecstasy.
ตีครับไม่ได้นะ
หวานเปล่า
รอ warp อย่างเดียว
ป้อมหลัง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 
อ้าวมึงจะ warp อย่างนี้กูเอาสิครับ warp 3 ตัวอย่างนี้อ้าวตลกแล้วครับชิบหายแล้วครับกูอยู่ไหนเอ่ยกูอยู่ไหนเอ่ยตอนนี้ยังไงก็เปิด
มาแล้วกูมาแล้วเอาดิ
berserk แล้วครับผมกูไปแล้วครับ skill กูพุ่งไปแล้วครับไม่โดนใครนะครับผม
The beginning.
ไปแล้วครับกูไปแล้วครับไม่สนใจแล้วได้ Wind Walk นี่กูได้ kill ยับเลยเนี่ย มาครับมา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 กูตีโอ้ไม่ได้ น้ำตาจะไหล
King of
ทำอะไรของกูเนี่ยฮะ
กลางยาว
กูทำอะไรของกูดิกูว้ามาทำไมเนี่ยโอ้กูฟาร์มนี่ยังจะมีประโยชน์ไวครับเนี่ย
Awake, arise, or be forever fallen.
มา วอลนะ ถ้าได้วอลก็ชีวิตก็คงจะดีขึ้นนะฮะ
You shall
ถ้าได้วอลก็คงจะตรงไปเป็นไฟแบนเลยนะครับได้ตีเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ไอ้สีม่วงเนี่ยไอ้แฮกนี่มันลาดป้อมดีจังเลยวะเจ้าบาแลกเหรอครับ
I
คิดอะไรอยู่
am
เฮ้ยไม่เอานะเฮ้ยไม่ไหวนะมานาดูด้วยนะจะทำอะไรนี่ดูเกรงใจมานาด้วยนะครับ
Pain is just the beginning.
โอ เค
ที่วะ
I sing of chaos and eternal night.
ในหมูบอกว่าไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นเลนล่างนะครับโอ้คาราเปล่าวะของคาราไหม เชดน่าจะใช่นะครับ หรือเปล่าเอ่ย คาราแม่งไอ้นั่น
This bliss won't last,
ละ คอนช็อตนะครับผมมันโคตร โหดเลยนะฮะ
and its light will wane.
ไม่จะเอาเว้ยไม่จะเอายังหิวไอสัตว์
Then darkness will reign once more.
หิว โดนให้100เลยครับแหมมึงจะสเต็ปปากเกินไปแล้วฮะ สเต็ปปากไม่ใช่สเต็ปปากเอาล่อแล้วผมไม่เชื่อกูจะวิ่งไปวิ่งหนีเอาแล้วโดนปิดตำนานนะ จบชีวิตกูก็วิ่งวนอยู่ตรงนี้
I am being summoned.
<laughs> กูก็วิ่งวนที่ตรงนี้แหละนะครับผม
I am the king of demons.
โอเคนะครับให้นกมาส่งของหน่อยแล้วกัน โอเคของอยู่ในบ้าน
มาดิเฮ้ยกลาง อ่ะ
Stay out of my way.
กลางนะเนี่ย
มันจะมาเอากลางแล้วครับผมว่าผมกูกลับบ้านดีกว่าครับกู กด berserk วิ่งกลับบ้านแล้วตอนนี้รอบวก
Those who suffer, suffer in ecstasy.
โอเค อ๋อเสียงมังกี้ตัวนี้ไม่ค่อยชอบอะชอบร่างมันนะแต่ไม่ชอบเสียงมันครับมันลาวๆไงก็
เฮ้ยมันดันกลางยาวเหรอเฮ้ยกันเลย มาได้
มึงไม่กลางเหรอไอ้เยี่ยมมากันดีอ่ะ
ไม่รู้นะ กูก็อยากมานะครับแต่ว่าดูด้วยมานานะ
Those who suffer, suffer in
มานงมานานี่ไม่มี เลยนะ
เหี้ยอะไรวะ
ecstasy.
โอเค
Pain is
หลอกพีเคเข้าไปแบบกัดแม่งเลยวะ
เริ่มนี้แหละ จัดไปฮะจบนะเอามันจะเอาด้วยนะครับผมโอ้โห skill โดนพื้นครับสุดยอดจริงๆครับผมสำหรับไมดานะครับน่าจะมอบอ๋อไม่ตายนะ เอาไงดีเอ่ยเอายังไงดีเอ่ยเอายังไงดีเอ่ยเอายังไงดีเอ่ยตีดีครับตีดีครับตีดีครับกูรอล้านหน่อยครับ
พ่อมึงเถอะ
รอล้านหน่อยครับ <laughs> กูรอล้านครับ
เอามันดิรู้เนี่ยบักหำ
ผมนี่แบบว่าหน้าไม่อายนะครับมาเอาเฮ้ยกูโดนอะไรโดนต้องโดนอีกดอกสิครับ
Death is only the first pain
อุ้ยโอ้ยล้านมาล้านกลับนะ <laughs> เดโวบอกว่ามึงล้านกูใช่ไหม ได้เลยเนี่ยโอเคตอนนี้
Stay out of my way, mortal.
ได้ของนิดนึงแล้วนะครับจัด ไป
I am being summoned.
ไม่ค่อยฆ่ากันเลยอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกกูไม่ได้ฆ่าเลยนี่ฮะโอ้โหเลขสวยครับตอง 5 ครับโอ้ได้บ่อยมากเลยนะครับเนี่ย ชีวิตดีนะครับตอง5นะครับผมไปเล่น ไพ่นี่กินเรียบเลยนะฮะ
Stay out of my way, mortal.
แต่เดี๋ยว รีมานาผมอุ้ยอุ้ยเขาล่อกันแล้วครับเดี๋ยวขอพี่มา
I am being summoned.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
แป๊บหนึ่งนะ โจมตีสิ่ง ก่อสร้างนี้ครับไปครับไปเลยไป
I am the king of
นี่รีมานาให้ผมหน่อย
ล่างอะไรผมวาร์ปล่างเดินไปล่างดิ
แพ็ครีมานาหน่อย
Those who suffer, suffer.
รีมานาหน่อย รีมานาดิ วู้ ชิบหายชิบหายชิบหาย มึงไอตัวดีเอาอีกแกมันจะขังกูอีกแล้วอ่ะมันจะขังกูอีกแล้วเพื่อน ไปไหนแฮตทริกแฮตทริกเหรอไอ้สัตว์แฮตทริกเหรอ จะลาดเอ้าไอ้สัตว์
อ้าว
เฮีย โอ้ยกูจะได้อยู่แล้วอ่ะ
Way.
ไอ้เลวไอ้เสียมารยาท โอเคครับสถิติฆ่ามากกว่าตายก็โอเคแล้วครับผม เขาเกิดการบวกคอนซีนนะครับหมาเฮ้ยไวไปเปล่า19 นาทีเองเพื่อน เราแบบยังไม่ได้พังงาดอะไรเลยอ่ะเราแบบไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแม่งรอลาเขาอย่างเดียวในตอนนี้
Demons.
โอเคครับผมวิ่งกลับบ้านนะครับแหมเลือดไม่มีนะครับโอเค item ชิ้นต่อไปออกไฟแบนนะครับไฟแบนไฟแบนไฟแบน
Those who suffer, suffer in
จะได้ตีเร็วสู้เขาได้มากนะครับ ตีบ้านนะตีเข้าไปครับบาแหลกได้มาแล้วทางนึงครับเบาๆฮะทีมเขามังกี้รู้สึกจะเล่นดีอยู่นะครับมั้ง เอานกมาครับเอาเล่นนกกันแล้วฮะเล่นนกกันแล้วครับมันเอานกมาเล่นกันแล้วฮะ
I am
ผมว่าทีมเราไม่น่าจะได้หรอกครับป้อมเนี้ยถ้ามันจะฝืนเกินไปหรือเปล่า
are my prey.
อุ้ย
ไม่ได้รอดอยู่ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้
I am being
ยังรอดอยู่ครับรอดยากสิครับมันง่ายหายฮะ
ไม่รอดแล้วว่ะ
ไอ้ศาสตร์
โอเค เรามาจัดกันดีกว่าครับ
Stay
ถามดิ
mortal.
โอเคครับอ่ะ ของพอจะเล่นได้แล้วน่าจะสนุกแล้วตอนนี้เข้าได้ออกได้สนุกสนานนะเฮฮาบันเทิงรื่นเริงแล้วตอนนี้ โอ้ของที่มันแม่งไอ้เหี้ยมังกี้แม่งของเยอะนะครับมีทั้งรถเกาะมีทั้งนูโตนนะครับผมมันเอามากันแฮกกับ จริงๆนะมันเอามากันเดโวเลยอ่ะจริงๆแบบว่า ถ้าจะให้คิดจริงๆนะ หรือเปล่าวะไม่ดาร์ก็ไม่ใช่นะครับแฮกมันก็ skill แรกมันก็ขี้กากอ่ะ ผมว่าน่าจะเดโวครับ ซึ่งถ้าเป็นกูนี่ก็ไม่ใช่กูอยู่แล้วไงเพราะว่า skill ผมไม่มี skill ล็อกเลย หรือจะเอามาเด้งเลือดเร็วเด้ง mana เร็วอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่จะคิดนะ
Pain is just the beginning.
เอาล่อแล้วครับล่อแล้วครับล่อแล้วครับโอ้โหทอทูเลอร์หายเร็วมากนะครับผม
เฮ้ยออกบนเว้ยเฮ้ย
คีปยังตายช้ากว่านะครับ จะออบนแล้วฮะ
โอ้
มากูไม่อยากเดินไปเดินมาแล้วเพื่อนกูอยากแบบว่าอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งชีวิตกูจะได้ดูดีสักที
โอ้ว่ะเธอไปดูหน่อย
เขาบอกว่าตัวนี้ออกกระทาฟ้าเอ้ยออกคอนช้อนโหดนะครับแต่ว่าไม่ชอบนะ ผมเพราะว่าผมออก3-4แล้วว่าคือแบบ คือเลือดมันก็ไม่เยอะเท่าออกฟอร์ดวูฟแล้วไงผมไม่อยากจะออกของแบบอย่างนั้นนะครับเสียเวลา นะครับ
อืม
คือแบบว่า 2,900 2,400นี่ควรจะออกอะไรที่มันแบบว่าบวกอะไรที่มันได้มากกว่านี้นะครับ
เฮ้ยรีบเฮ้ยเนี่ยเพื่อนจะเอาไว้สคารามิตี้ดูดิ
ไป
ไปแล้วคารามิตี้เอาแล้วมันได้เรื่องเลย
ครับคารามิตี้ครับโอ้คารามิตี้เอาแล้วครับผมไม่ได้กลัวเหี้ยอะไรเลยนะครับโอ้โหโดนทุกตัวครับผมสำหรับคารามิตี้ครับโอ้โห สวยดีครับสวยสวยดีครับโอ้โหได้ตัวหนึ่งก็ยังดีครับ
โอ้ทิ้งอติไปได้สวยมากเพื่อน
โอ้โหคารามิตี้เท่านั้นนะทำให้เกมแบบว่าเปลี่ยนเลยนะฮะ คุ้มเสีย ไหมนะครับโอ้โหเสีย1ได้4นะครับใครบอกไม่คุ้มนะครับ ดูด้วยนะครับทีมกูเล่นไงนะครับโอ้มังกี้นี่ออกมาด่าหน่อยนะครับผมนะเข้าใจครับความรู้สึกนี้นะครับเจอบ่อยนะฮะ แต่เราก็ต้องเงียบๆนะผมเขาเล่นได้แค่นั้นจริงๆนะฮะเราไปด่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะเห็นพูดดีๆอย่างนี้แหละพอในเกมนั้นกูด่ายับนะ <laughs> ว่าไปนะครับ แต่น้องทอทูเลอร์นะครับทอทูเลอร์ล่อหน่อยแล้วว่ะ โอ้ยไม่ได้อ่ะโอ้โหไม่ใช่อ่ะโอ้ผมลุ้นว่าเพชรเลตจะบิงมาตันอยู่ครับ ผมลุ้นอยู่ อ้าวมันมาว่าอันล่าหลบหน่อยรู้ไง โอเคสนุกแล้วครับ ตอนนี้วาร์ปกลับบ้านนะครับอ้าวจะเอาแล้วครับนี่ยังไงเอาเดโวหิวครับความหิวนี่เป็นที่หนึ่งครับเดโวครับบ๊ายบายครับไม่น่าจะรอดนะฮะ หิวฮะหิวความหิวไม่เคยปานีครับเข้าใจฮะ ความรู้สึกนี้ใครๆก็มี
Those who suffer, suffer in ecstasy.
ใครๆก็เป็นนะครับ โอเคนะมา ของนี่เริ่มจะโอเคแล้วนะครับผมอ้าวเกิดการบวกคอนซีดนะครับอย่าเพิ่งคอนเลยเพื่อนเราอยากจะเล่นนิด นึง อ่ะ
Stay out of my way, mortal.
บาแลกสองทางมันก็แค่บาแลกไงเรายังแบบว่าเล่น ชนะได้
I am the king of demons.
โอเคอันนี้ก็คืออัดดึกหน่อยนะครับก็เลยง่วงๆนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะเสียงก็เลยจะแปลกๆตีไปตีไปครับตีไปเก็บตังค์ 3,000 นะออกเคนจูโร่นะครับผม โอ้ตัวนี้นี่เคนจูโร่นี่โหดมากนะครับต้องพูดเลยนะฮะ เตะเตะเตะ ว่ากูได้ออกค้อนช็อตมือช็อตจนได้อ่ะจริงๆคือตอนนี้มันก็อึดแล้วนะผมว่าผมออกมือช็อตไปเลยดีกว่าวะ ใช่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  ใช่เลยใช่เลยตีไปตีไปแม่งรู้สึกจะฟาร์มช้าไม่ใช่อะไรหรอก มาผมช็อตครับเบาๆบายนะครับมันจะมี damage ช็อตด้วย ที่มันก็แรงนะ
I am the king of demons.
ใช่มันน่าสนใจมาก ตีไปเอ้ย โอ้ยิ่งตียิ่งวิ่งเร็วโคตรชอบเลย
Awake, arise, or be forever fallen.
ฮะ เอาแล้วเอาไงครับอันนี้รู้สึกว่าจะชีวิตเริ่มแย่แล้วฮะ โอเคไม่ได้กลัวเฮ้ยรอ rune ดีกว่า rune double เนี่ย
Stay out of my way, mortal.
double ใช่ไหมโอ้ไม่มี rune เลย โคตรน่ารักเลยฮะ rune บน rune haste นะครับผม
Just the beginning.
เอาสิครับเอาโดนล่อแล้วครับผม โอ้โหมันหิวจริงๆครับคารามิตี้เรานะฮะโอ้แต่มันก็ได้ เรื่องด้วยนะครับ
Stay out of my way, mortal.
เขามาบวกกันปล่อยเขาไปนะเราไม่สนใจ
Pain is just the beginning.
แอบล่อกันแล้วครับ ล่อกันแล้วครับ นี่ครับโอ้โหได้คิวหนึ่งตัวครับเอาไงครับเอายังไงครับตีดิครับตีตีตีครับโอ้โหตีนี่ไม่กะล้าเลยฮะโอ้มังกี้ครับมังกี้อดแดกฮะก็น่าจะ เป็นการ concede แน่นอนนะฮะเพราะว่า
I am being summoned.
มัน3ทางแล้วฮะ
Pain is just the
จะสู้ก็ได้นะครับเอาตลกนะครับตลกไอ้สัตว์เดโมมึงทำตึงนี่หลายรอบแล้วนะ เฮ้ยเลี้ยงมันเปล่าเลี้ยงเปล่าเลี้ยงเลี้ยง เอาแล้วก็เกมนี้ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับง่ายๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดตามกันแบบว่าชอบอะไรอย่างนี้ก็สามารถกดติดตามได้นะครับนะก็สำหรับวันที่ 16 นี้นะครับเพื่อนๆนี่อยากจะมาคอมเมนต์แบบว่าอวยพรวัน เกิดอะไรก็สามารถมาได้นะครับผมก็
Stay out of my way, mortal.
โพสได้ทุกช่องทางนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วแค่นี้นะครับบ๊ายบาย